เชอรี่
ฮะ
ยกมือซ้ายขึ้นมาสิ
ยกแล้ว
เสี่ยรักเชอรี่นะ
อื้อหือ
เชอรี่ยกมือขวาขึ้นมาสิ
ยกแล้ว
เสี่ยไม่รักเชอรี่แล้ว
อ้าว
เพราะว่าเสี่ยรักเชอรี่ข้างเดียว
君の虜にな。
ตอนนี้เสียอยู่ไหนเนี่ยจะไปหา
เสี่ยอยู่ร้านตัดผม
ร้านตัดผมเหรอ โอเคเชอรี่เห็นแล้วสักครู่เออเกะกะ
เอ่อ
เกะกะนักนะ
ถ้าเชอรี่จะทำธีมสีชมพู
โอ้โห
เดี๋ยวเสี่ย
ตำรวจเต็มเลย
เสี่ยทำธีมสีเขียว วันนี้เสี่ยชอบเขียวเขียว
สีเขียวอีกแล้วเหรอ
เสี่ยยังไม่เคยทำสีเขียวเลยนะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ก็ได้ก็ได้ก็ได้เสาสีจัง
แต่ว่าตอนนี้คือเชอรี่โดนตำรวจล่า
เชอรี่วันนี้เราไปขนของเถื่อนกันดีไหม
ได้ค่ะ เสีย
ธุรกิจเสี่ยนะไม่ได้เติบโตเลย
เชอรี่มาหาแล้วเสียมาพร้อมกับตำรวจ
โอ้โห พาเพื่อนมาเต็มเลยเชอรี่ อย่ามาขึ้นรถเสี่ยแล้วถ้าขึ้นรถเสี่ยตำรวจมันไล่เสี่ย
เสียไปแล้วเสีย
อาชิบหายแล้วเสี่ยกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด เอาไม่เป็นไรตำรวจมันไม่ตามแล้วเชอรี่
เฮ้ยเสียเสียลงก่อนลงก่อน
ทำไมจ๊ะ
มาดูมาดูเชอรี่ลุคใหม่ก่อน
เชอรี่
เชอรี่สวยไหมคะ
เอ่อ
ช่วงนี้เชอรี่นอนนอนก็เลยขอบตาดำอ่ะ
เอ่อเหมือนเหมือนโดนผัวซ้อมมากกว่า ไปเปลี่ยนหน้าตาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่เอาเชอรี่อยากลองลุคนี้เผื่อจะมีคนมาจีบเชอรี่
หน้าอย่างนี้จะมีคนมาจีบไหมล่ะ
มีเสียไง
เสียไม่ได้จีบเสียเป็นแฟนเชอรี่อยู่แล้ว
อ๋อไปะวันนี้ทำอะไรกันดีขนของเถื่อนเนาะ
ใช่แล้วแต่ว่าเสี่ยจะไปร้านเสื้อผ้าเบื่อเบื่อแล้วเสี่ยอยากเปลี่ยนเป็นแบบแนววัยรุ่นนะ
ได้ได้ซ้ายมือเลยเสียไปเลย
เพราะว่าเสี่ยจะใส่สูทมาสองสามคลิปแล้วเดี๋ยวคนดูจะเบื่อ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขี้เกลือขึ้นเสีย เดี๋ยวขี้เกลือขึ้น่
เสี่ยอาบน้ำอยู
อ๋อเหรอ ปกติเสียไม่ค่อยอาบน้ำนะรู้สึกอะ
อาบสิจ๊ะพูดอย่างนี้ได้ยังไงเขารู้กันหมด
<laughs> นี่เชอรี่ซื้ออันนี้มาเสียมานี่สิ
แป๊บนึงเสี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่รีบไปไหนอะ
อยากลองของใหม่อะเสีย
แป๊บหนึ่งเชอรี่อุ้ยชุดนี้โคตรเท่เลย
เสียวเร็วอยากขนอยากขนของแล้ว
ได้เลย วันนี้เสี่ยจะเป็นแรปเปอร์
โอ้ วันนี้หล่อแล้วเนี่ย
เชอรี่อยู่ไหนอะเชอรี่เห็นเสี่ยด้วยเหรอ
เห็น
อุ้ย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 
อือ
อุ้ยเชอรี่มันเจ็บเชอรี่มัน
ขอลองขอลองของใหม่หน่อย
เสื้อเสื้อเพิ่งซื้อเชอรี่
เอออืม อืมโอ้โหของใหม่ใช้ได้แล้วเนี่ยเสีย
มึงแค้นจากคลิปที่แล้วหรืออะไร
เปล่าก็จะเรียกไปล้างอาวุธมาโอ้โหอันนี้ก็น่าลองนะเนี่ย
เสี่ยเป็นแรปเปอร์ตัวจริงโยโย่นี่คือแรปเปอร์แรปเปอร์สายเขียวอย่ามาทำเฟี้ยวอยู่ตรงนี้คนเดียวโย่นะเชอรี่อย่ามาทำเดี๋ยวไปกินจะโดน ทีดีไหมนี่โอ้ยโอ้ยเจ็บ
เฮ้ย นี่แน่
โอ้ย
พูดจะอะไรไม่ดูช่องเลยอืม อืมอืมอืม
เอ่อ
พูดตำรวจมาเธอหนีแล้ว เธอหนีแล้วตำรวจมา
เร็ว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 ขึ้นมา
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเร็ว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 
ไอ้ตำรวจหน้าโง่ทำมาโชว์ปืนเดี๋ยวจะโดนเอาคืนระเบิดไปสักสองสามทีกูมีอูซี่ยิงให้หน้าเป็น
โอ้ โห
โย่ โคตรเฟี้ยวเลี้ยวไฟแดงกระจกแตกแหกไปหมดโย่
เอ้า โหเสียสามดาวอ่ะเสียเราไม่น่าไหวอ่ะ
สามดาวนะอย่ามาทำอย่ามาทำเป็นกาวโย่โอ๊ย
คืออะไรอ่ะเสียบทอะไรอ่ะ
เสียไม่ได้บ่นเขาเรียกว่าแรปสดไม่ได้จดมาแบบว่าโฟลว์แบบจดจดสดโย่ งงเลยเชอรี่เลิกยิงได้แล้ว
<laughs>
เป็นเด็กแก๊งเขาไม่ยิงคนอื่นมั่วเข้าใจไหมเขาชน
ก็จะ
เขาชนเด็กแก๊งเขาชนกัน
โอ้ย โอ้ย
เขาชนหมด
โอ้ ย โอ้ยเสียฉันเรียกว่าเรามอบตัวเถอะ
เป็นตำรวจหน้าเหมือนประจวด
เฮ้ยเสียรถเมล์รถเมล์รถเมล์เสียขึ้นดิ
ได้เลยเสียจะพาไปออนทัวร์บนรถเมล์แบบคนเกเรบีบแต่มึงบีบแต่หลบไป
ขึ้นรถเมล์
หลบไปพวกตำรวจ
โอ้โห
หน้าอย่างกับประจวดเดี๋ยวก็โดนเกี่ยวลวดงวดโย่ ไม่ตายเชอรี่เชอรี่ช่วยยิงหน่อยเสียกำลังจะตายแล้ว
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เชอรี่เชอรี่อยู่ไหน
เพราะว่า อยู่ข้างหลังไงเห็นไหมเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
มันขับตามเสียเต็มเลย เรามาทำมา
โอ้มีฮอมาด้วย
ทำไมเราถึงต้องมาไร้สาระกันตรงนี้เนี่ยเราควรจะไปทำงานหาเงินกันนะเชอรี่
ใช่เพราะฉะนั้นเราควรลงมอบตัว
ไม่เป็นไรตอนนี้ตำรวจมันหาเราไม่เจอแล้วเดี๋ยวเสียหลบหนีก่อน
อันนี้คือหลบหนีเหรอเนี่ยไม่เนียนเลยนะ
ใช่มันตามหาเราไม่เจอหรอกเสียแอบเปลี่ยนป้ายทะเบียนเมื่อกี้
จริงเหรอโคตรเทพ
เสียพูดเล่นเสียไม่ได้ทำ
ยอมแพ้ไหม
ไม่ยอมเสียจะหนีมันให้ได้มันตามเสียไม่ทันหรอก
เสียมันเสียเวลา
อ่ะได้ยอมก็ยอม
เราสู้เขาเรามี
เสียจะลงไปอย่างสันติเสียไม่ยิงเขา ผมขอมอบตัว
ฉันขอมอบตัวค่ะ
ไอ้พวกตำรวจหน้าโง่
อ้า อ๋อใครจะไปกับพี่ไม่เนาะ
แล้วบอกให้เลิกเล่นไร้สาระนะ ตัวเองนะเป็นคนเล่นเองรถเสียมาแล้ว
ไหนอะ
คันนี้
มาได้ไงอะผีขับมาเหรอ
เสียเรียกลูกน้องมาส่งเอ้ย
เอ้า
เชอรี่มัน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 เอากับเสียวะ
เสียพอแล้วโอ๊ยเสีย
มึงเหยียบแฟนกูเหรอไอเด็กเวร
เสียไปเถอะโอ๊ยเสีย เสียมึงเลิกยิงได้ไหมเนี่ย
เชอรี่โดนเหยียบสามคันติดเลยเหรอ
ไปแล้ว
เสียว่าเราควรออกจากตรงนี้เพราะตำรวจกำลังมาแล้ว
อีกแล้วโอ้
ไม่เป็นไรหายแล้วหายแล้ว
เลี้ยวขวา
เฮ้ยอุ้ยตำรวจเต็มตำรวจเต็มตำรวจเต็มเลย
อ๋อ ก็บอกเราว่าให้เลี้ยวขวา
เลี้ยวไม่ทันเชอรี่ตำรวจมันมาแล้ว เสียหนีอยู่เสียหนีอยู่มันตามเสียไม่ทัน มันไม่เลี้ยวตาม
อ่าฮะ
ป่ะเราไปที่ออฟฟิศของเสี่ยดีกว่าเสี่ยขอเข้าออฟฟิศแป๊บเชอรี่อยากเข้าไปกับเสี่ยไหม
ไหน ไม่เอาอ่ะรอข้างนอกนี่แหละ
ถ้างั้นเชอรี่ก็รอข้างนอกเสี่ยจะขึ้นไปเปิดสินค้าแป๊บหนึ่ง
นานไหมเนี่ย
น่าจะสักพักเชอรี่อยากขึ้นมาไหมจ๊ะ
ขึ้นก็ได้ โอ้โห
เห็นหน้าเชอรี่แล้วอยากจะกระทืบให้ตายจริงๆ
<laughs> น่ารักใช่ไหมล่ะ
สวัสดีเมียน้อยเป็นไงบ้างจ๊ะเมียหลวงมาหา
อือหือนางนี่ มันช่างงอนจริง กึบดีกว่ากึบสักกึบหนึ่ง
เกือบอีกแล้วมาที่นี่ทีไรก็กลืบทุกที
กึบนิดนึง
เสียว่าเสียอยากจะขยายตึกนี้สักหน่อย
หน้าตาเชอรี่อุบาทมากจริง เออตอนนี้เชอรี่เริ่มจะไม่ไหวแล้ว ตอนหน้าของเชอรี่มันแปลกๆแล้วทำไมโลกมันเอียงๆ <laughs> เชอรี่ไม่ไหวแล้ว
เชอรี่เมาอีกแล้วเหรอเชอรี่ฮะ
เชอรี่จะลอยไปในอากาศ เสีย
ว่าไงจ๊ะ
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศ มีแต่เสียมีแต่เสีย
เสียเนี่ยได้ซื้อสินค้ามาเตรียมส่งแล้วแต่ว่า อ่า
มันไม่มันไม่พอเสียอีกสักกึบนึงแล้วกัน
โอ้ยเมาแล้วจะทำงานได้ไหมอะเชอรี่ฮะ
ทำได้เชอรี่โอเค ดูหน้าเชอรี่สิ
ตอนนี้เสียยังไม่ได้ renovate ตึกเลยขอทำงานเสร็จก่อนละกัน
ได้เลยทำไมเสีย <laughs> ตัวตัวสั้นๆอ่ะ
มานี่แล้วเชอรี่ เมาแต่หัววันเลยนะ
ตอนนี้หูอื้อไปหมดเลย
โอเค
เชอรี่กำลังตัวย้วยเป็นอากาศ
เชอรี่ออกมา
ออกมาแล้ว
ลงลิฟต์มาสิจ๊ะ
เชอรี่กำลังลงลิฟต์ไปแบบช้าๆแล้วก็หน้ายาวๆของเชอรี่ เป็นคลื่นๆอ้าวเชอรี่ลงผิดอ่ะเสีย
ไปดาดฟ้าอีกแล้วอ่ะโดดลงมาเลยเหมือนเดิมเลยเหมือนที่เคยทำโดดลงมา โดดลงมา
คือคือเชอรี่
เสียรอดูอยู่
เชอรี่ต้องตายใช่ไหมเสีย
ใช่แล้วก็อยากจะขึ้นไปทำไมอ่ะฮะลงมา
ถ้างั้น เชอรี่ขอฝากครอบครัวด้วยนะ เจอกันในพักหน้า แดะ
ไหนอ่ะเชอรี่ทำไมเชอรี่ไม่โดดข้างหน้าเสียก็อุตส่าห์รอดู
ตายเชอรี่ตายแล้ว
โอ้จบแล้วเชอรี่ไม่โดดข้างหน้าไปโดดข้างหลังเฉย
โอ้เชอรี่ไม่เมาแล้วอะเสี่ยว
ทำไมเชอรี่ไม่โดดข้างหน้าเสียอุตส่าห์รอดู
มันต้องดูหรอกคนจะตายอะดูทำไม
มาเร็ว เชอรี่ขึ้นรถเสียมาเราจะไปทำงานกัน
ไหนอะอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไงจ้าคนสวย
เสียขอร้องเหอะ
ลงมา ว่าไงจ๊ะ
คือคันนี้มันไม่แรงอ่ะ
มันมันเป็นรถคลาสสิกรู้จักรถคลาสสิกไหมจ๊ะ
คือ คือมันเลี้ยวก็ยากอะเสีย
ไม่ยาก
คือเสีย คือเสียไม่ควรขับอะ
มัน
ไม่ควรขับ
มันไม่สำคัญว่ารถอะไรมันสำคัญว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยต่างหาก เชอรี่
ฮะ
ยกมือซ้ายขึ้นมาสิ
ยกแล้ว
เสียรักเชอรี่นะ
อื้อหือ
เชอรี่ยกมือขวาขึ้นมาสิ
ยกแล้ว
เสียไม่รักเชอรี่แล้ว
อ้าว
เพราะว่าเสียรักเชอรี่ข้างเดียว
君の虜にな。
เออ ไม่จริงอ่ะ
<laughs>
ทำไมเดี๋ยวนี้เสียน้ำเน่าจัง
เชอรี่เราโดนหลอก
ทำไมอ่ะ
สินค้ามันอยู่อีกที่หนึ่งมันไม่ได้อยู่ที่นี่ต้องขับไปอีกรอบหนึ่งไอ้เวรเอ้ยทำไมถนนตรงนี้มันดูคดเคี้ยวแปลกๆ
โอ้ เพราะว่ามันคือแถวโรงงานอุตสาหกรรม
เคยมาที่นี่ไหมเชอรี่
เคยมา
เคยมาใน FiveM มาดิ
ใช่ เคยมาทำงานเกี่ยวกับ เอ่อ ทำน้ำมัน
อ๋อเดี๋ยวนี้ทำธุรกิจน้ำมันเหรอจ๊ะ
ใช่
เสียก็บ้านเสียก็ทำธุรกิจน้ำมัน
ไอ้นี่ น้ำ น้ำอะไร น้ำมันพาย
น้ำมันพืช
เดี๋ยวเอาจริงป่ะ มึงเปลี่ยนรถได้ป่ะ
ได้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรถกันแล้วเชอรี่
ไหนไหน
คันนี้ไงจ๊ะ
เฮ้ย รถอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เรื่องเลย
อย่าเชอรี่มันแพงเสี่ยวสาเก็บรักษามาเป็นตั้งหลายปี
เชอรี่แพงกว่ารถอะ
เท่าไหร่น้องเชอรี่เท่าไหร่
สิบล้านอะเสีย
โอ้เสียไปหาเมียใหม่ดีกว่าไปละหนี
เฮ้ยเสีย ขึ้นไม่ได้อะ
กดตัว F สิจ๊ะ
กดแล้วเนี่ย
ขึ้นไม่ได้เหรอ
เออ
กดตัว F สิ
เนี่ยมันล็อกอะ
อ้าว ทำไมถึงล็อกล่ะเนี่ยแล้วเชอรี่จะทำงานกับเสียยังไงล่ะเนี่ย
อย่าบอกนะว่า อันนี้เชอรี่ทำด้วยไม่ได้
เหมือนจะใช่เชอรี่ขับรถตามเสียมา
โหแล้วคันไหนเนี่ย
คันไหนก็ได้หยิบมาเถอะ
เฮ้ยเสียรอก่อนดิเสีย
ได้ได้
โอเค
เชอรี่ทำภารกิจด้วยได้แต่ว่าเราต้องเอาสินค้าไปแยกก่อนอันนี้คือเราซื้อมาแบบสุ่มๆเหมือนกาชา
อ่าฮะปะ เสียขับรอเชอรี่ด้วย
ตามมาเลยหนู
ตามอยู่ค่ะ
เฮ้ยเชอรี่โอ้โหรถเป็นรอยยาเดี๋ยวสินค้ามีตำหนิ
ก็ติดตามไงติดตามเสียโค่ยอ่ะ
ถ้าเกิดว่ามีศัตรูหรือโจทย์เสียมาเชอรี่ยิงทิ้งเลยเข้าใจไหม
เข้าใจปะ จะพยายามนะเสีย
ขับตามเสียมาเดี๋ยวเสียจะพาไปโกดัง
โกดังงั้นเหรอ
ใช่จุลจิบุฟฟอนน่ะรู้จักปะ
ไม่รู้จัก
นักบอลเนี่ยนักบอลที่ดังอ่ะอยู่ทีมยูเวนตุส
นะคะ
ใช่นั่นแหละคือโกดัง เชอรี่
ฮะ
ขับตามเสี่ยมาดีๆ
ตามอยู่เนี่ยเสีย
อีก หนึ่งจุดหกกิโลเมตร
เสียขับไป เสียขับรถไม่ค่อยดีเลยขับเปะปะมาก
เชอรี่ไอ้คันนี้มันน่าสงสัยเชอรี่จัดการให้เสี่ยดิ
คันไหนนี่แน
คันนั้นแหละคันนั้นแหละมันน่าสงสัยอะเชอรี่
่
มัน
ไปสิเสียขับไปสิ
เชอรี่ไอ้รถคันนี้มันแอบด่าเสี่ยในใจบอกว่าไอ้ คันเนี้ย
ไม่เอาหรอกหนูตำรวจตาม
ทำไมเชอรี่ไม่ปกป้องเสี่ยเลยเชอรี่รักเสี่ยไม่จริง
ไม่เสียมึงอย่ามโน
เชอรี่ไอ้ไอ้คันนี้ไอ้คันนี้มันเป็นมันแอบเล่นชู้กับเมียของเสี่ย
ขับ ขับไป ฮะใคร ใครเมียเสีย
อ๋อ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 ลืมไปน้องเชอรี่มีมีเป็นเมียเสี่ยนี่หว่าลืมไป
คือคือจะเอาใช่ปะ
โอ้ยขอโทษ เหลืออีกห้าร้อยเมตร
โอ้ยชักช้าจริงๆ
รถมันช้าน้องเชอรี่ของมันหนักก็จะไหมของมันเยอะ
โอ้ยจ้ะนี่แน่เสยให้หมด
เราไปขับชนเขาทำไม
ก็รถมันแรงอ่ะโทษที
ตามมาเชอรี่
อ้าวเลย
ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อโอเคเชอรี่เห็นแล้ว โอ้ดูเซ
นี่ไงคือสินค้าที่เสียไปเอามาเมื่อกี้
โอ้โหเงินทั้งนั้น
จริงๆแล้วพวกนี้เป็นเงินปลอมนะเชอรี่
เงินปลอมงั้นเหรอ
ใช่แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทำเป็นเงินจริงเชอรี่ เห็นรถคันนี้ไหม
ไหนโอ้โห เห็น
นี่คือรถขนสินค้าของเราขึ้นมาเลย
ได้
ภารกิจนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ขนสินค้าเถื่อน แล้วเราต้องไปที่ไหนวะเนี่ยมันเป็นภารกิจที่ให้เสียเนี่ยไปหาจุดที่ต้องไปส่งสินค้า
ไปส่ง คือเราขายกระเป๋าเถื่อนเหรอเสีย
ทั้งกระเป๋าเถื่อนแล้วก็เงินปลอม
อ๋อ
อาจจะต้องมาแถวๆนี้ก็ได้เสียว่ามันใกล้ขึ้นเชอรี่
เหรอ
ใช่แล้ว อาจจะต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้
อันนี้คือออกนอกเมืองแล้วนะเสีย
เสียก็ไม่รู้เหมือนกันนะเสียลองมามั่วๆดูเหมือนจะเป็นแถวนี้นะเชอรี่เสียว่าเราเราเราถึงแล้วแหละ
เสียอย่าวิ่งผิดเลนได้ไหม
เชอรี่เสียว่าเราเจอละ
ไหน จะได้โอ้ยเออว่ะ
นั่นไง
แล้วเสียเข้ามาทำไม
เสียไม่เห็นหลังกำแพงเมื่อกี้ ในที่สุดเราก็หาเจอ
เยอะ เย้ ถือว่ายากนะวู้ ได้หกพัน
เสียได้สามหมื่นหก
โอ้โห ทำไมเชอรี่ชอบเสียเปรียบเสียก็ไม่รู้
เพราะว่าเชอรี่เป็นลูกน้องไงคลิปนี้มันจะน่าเบื่อหน่อยนะคนดู
ไม่น่าเบื่อค่ะเพราะว่ามีปออยู่
อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์
ครับ
เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า
ใช่แล้ว
ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับแล้วเจอกัน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับผม
มั่ว
สวัสดีครับผม
คือเสียจะเอาใช่ปะฮะ จะเอาเหรอเสีย
มาเดมาเดมาเด
เอาเหรอ
มาเด
คือจะสู้กับเชอรี่ที่แบบว่าหยงชุนเป็นใช่ปะ
มาเดก็มาเด
อะไรวะเฮ้ยมันโดนต่อยไม่โดนเลยวะเสีย
เขาแก้แล้วใน gta เขาต่อยแบบนั้นไม่ได้แล้วเชอรี่
<laughs> รู้ได้ไงอ่ะ
เขาแก้ patch แล้วที่เชอรี่เล่นน่ะมันแค่แค่ใน FiveM
จริงเหรอ
นี่ ขี้โกง
เสียเชอรี่ค่ะเสียไม่ได้อ่ะ
เพราะว่าเสียเป็นหัวหน้าแก๊งไงเชอรี่บื้อจริงๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย